จ้าพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงเที่ยงค่ะ อ่า เฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีออเดอร์ที่ต้องจัดส่งค่ะเพราะว่า เตยบ่ได้เฮ็ดแต่เช้าเนาะจ้ะมื้อเช้านี้บ่ได้เฮ็ดแต่เช้าก็เลยเพิ่งจะเสร็จเสร็จช่วงสายๆเตรียมตัวส่งสินค้าค่ะตอนนี้ แพ็กเกจเรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือส้มเนื้อเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าส้มหมูยังอยู่ในตู้เย็นเด้อจ้ะเดี๋ยวส้มหมูจะทำการจัดส่ง อันนี้ส้มเนื้อเด้อค่ะพี่น้องส้มเนื้อ สามห่อแบบนี้อันนี้แพ็คละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทเด้อจ้ะ ห่อละสามสิบห้าบาทแต่ว่าเป็นแพ็คเนี่ย หนึ่งห่อหนึ่งแพ็คมีสามห่อเด้อหนึ่งสองสามมีสามห่อจ้ะอันนี้คือหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งร้อยบาทขอบคุณทุกท่านที่ให้การ สนับสนุนสินค้าส้มเนื้อส้มหมูของ อ่าช่องต้าวลูกตาลเนาะค่ะส้มวัวคำมอส อ่า มื้อนี้ก็อากาศคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องเป็นตั้งแต่เมื่อคืนนี้มาแล้วจ้ะตั้งแต่เมื่อวานนี้มาแล้วจ้ะตอนนี้ก็ยัง อากาศ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่พี่น้องจ๋า ฝนตกปรอยๆตอนนี้ภูเขามองบ่เห็นนะพี่น้องจ๋า ฝนตกมาอีกแล้วจ้า ฝนรินปรอยๆมาให้ก่อนจ้ะเนี่ยจ้ะ ขาวอากลากมาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ขาวอากลากมาเบิดจ้ะมองบ่เห็นภูเขาเลยเด้อพี่น้องมองบ่เห็นภูเขาแล้วจ้า สินค้าก็ต้องส่งค่ะทำมาหากินพี่น้อง สินค้าก็ต้องส่ง แม้นฝนจะตกฟ้าจะร้องพี่น้องจ๋าเตยก็ต้องไปส่งสินค้าตามปกติเด้อพี่น้อง ท่านใดสนใจส้มเนื้อส้มหมู ทักเข้าไปที่เพจ ส้มวัวคำมอดได้เลยเด้อจ้ะ สนใจสินค้าตัวใดสอบถามรายละเอียดกับน้องแอดมินได้เด้อ บางครั้งเตยก็เข้าไปตอบเองเนาะค่ะบางครั้งเตยก็บ่ได้เข้าไปตอบเองจ้ะ จะมีน้องแอดมินคอยให้คำตอบคำแนะนำอยู่เด้อพี่น้องจ๋า อาจจะช้าแน่เนาะต้องขออภัยด้วยพี่น้องจ้ะทุกๆท่านตอนนี้ทยอยเคลียร์ยอดอ่าสินค้าที่ยังค้างอยู่เนาะค่ะแต่ว่าก็บ่อ่า เบิดแล้วล่ะจ้ะสินค้าวันนี้ส่งหมดเรียบร้อยทุกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ จะมีจะมีต้องเอ่อพรุ่งนี้จะส่งอีก ของลูกค้าที่ท่านจะส่ง เอาไป ทำบุญวันเข้าพรรษาเนาะค่ะมื้ออื่นจะส่งให้สินค้าจะส่งให้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้าจะส่งเป็นวันที่สิบแปด อ่าคงจะบ่ย้านบ่ทันจ้ะเผื่อไว้ดีกว่าหนึ่งมื้อเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เอาไป ใส่อ่าบุญ เข้าพรรษา ไปเผื่อหนึ่งวันเด้อค่ะมื้ออื่นเตยจัดส่งสินค้าให้เด้อพี่น้องที่แรกว่าจะส่งวันที่สิบแปด ถ้าส่งวันที่สิบแปดเตยกลัวมันไม่ทันค่ะเพราะว่าขนส่งบางพื้นที่อาจจะล่าช้าเนาะ แต่ว่าขนส่งทั้งต้นทางน่ะทั้งของเตยเนี่ยคือรับสินค้าทุกวัน แต่สินค้าจะส่งช้าหรือเร็วถึงลูกค้าช้าหรือเร็วก็คือขึ้นอยู่กับ อ่าขนส่งปลายทางค่ะพี่น้อง บางครั้งขนส่งปลายทางอาจจะส่งช้าเนาะแต่ว่าขนส่งทางเตยต้นทางนี่เร็วค่ะส่งทุกวันรับสินค้าทุกวันจ้า คอยจะส่งให้พี่น้องเด้อพี่น้องจ้า อันนี้เบอร์โทรด้วยจ้า แต่ว่าสติกเกอร์จะเป็นส้มวัวคำมอดอยู่ด้วยจ้าบ่ได้เตยบ่ได้เขียนสติกเกอร์ของส้มหมูไว้เนาะพี่น้อง แต่ว่าจะสังเกตง่ายๆคือส้มเนื้อจะมีสามห่อเล็กข้างในจังซี่เด้อจ้ะสามห่อเล็กข้างในอย่างนี้เด้อพี่น้องหนึ่งสองหนึ่งสองสามจะมีสามห่อเล็กจังซี่เด้อจ้ะส่วนส้มหมูส้มหมูจะแตกต่างก็คือจะมีสี่ห่อสี่ห่อเล็กเด้อพี่น้องหนึ่งสองสามสี่จ้ะมีสี่ห่อสี่ห่อนี่คือส้มหมูเด้อจ้ะส้มหมู ส่วนอันนี้จะเป็นส้มเนื้อค่ะ แตกต่างกันอยู่เด้อจ้ะพี่น้องอ่าถึงจะสติกเกอร์ยังเป็นส้มวัวอยู่ แต่ว่าความแตกต่างคือ หมูจะเป็นสี่ห่อเล็ก เนื้อจะเป็นสามห่อเล็กพี่น้องจ๋านี่แหละค่ะเอาความแตกต่างของการของส้มเนื้อส้มหมูของคำมอดเนาะค่ะอ่าสติกเกอร์อาจจะไม่ตรง แต่บ่ต้องห่วงเด้อค่ะ ท่านใดที่ทานแต่หมูก็คือได้แต่หมูไปค่ะ ท่านใดที่สั่งแต่เนื้อก็ได้แต่เนื้อไปค่ะ เพราะว่าเตยจะแยกเนาะพี่น้องจะสังเกตง่ายๆคือสามห่อกับสี่ห่อเนาะจ้ะอันนี้สำหรับเบอร์โทรเด้อค่ะพี่น้องจ๋าท่านใดสนใจอยากสั่งส้มวัวคำมอด นี่คือเพจเพจส้มวัวคำมอดจ้ะแล้วก็เบอร์โทรของเตยแล้วก็อ่าฝากติดตามช่องต้าลูกตาล channel ด้วยค่ะพี่น้องค่ะด้านบนค่ะ ด้านบนนี้เด้อ YouTube ช่อง YouTube ของช่องต้าลูกตาล channel มีเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่แล้วก็เข้าไปกดติดตามเพจส้มวัวคำมอดเด้อพี่น้องจ๋าขอให้ได้อ่าสร้างรายได้ได้นำแน่พี่น้องจ๋า <laughs> ก็พยายามค่อยๆศึกษาไปแล้วพี่น้องอันใดที่สิสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ก็เฮ็ดค่ะพี่น้องส้มเนื้อส้มหมูนี่ก็ยังจัดส่งให้พี่น้องทุกมื้อเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะ อันนี้คือออเดอร์ที่เต็มแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋าที่วางอยู่นี่คือออเดอร์ทั้งหมดที่จัดส่งเด้อพี่น้องทั้งหมดที่จัดส่งเด้อค่ะ อันนี้คือกองอยู่นี่คือใช่หมดเลยเด้อพี่น้องเตรียมจัดส่งสินค้าค่ะ ท่านใดที่สั่งความปั่นสั่งมาแล้วก็รอรับความแซ่บนัวได้เด้อบ่ได้อั่นเอ่อบ่ได้แกะใส่จานให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเตยแพ็คหมดแล้วเรียบร้อย เอาบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าหลายๆหลายๆท่านอาจจะเห็นในช่อง YouTube ของอ่าคำมอสลำเพลิน Official แล้วเนาะเพราะพี่มอสเราเปิดให้พี่น้องเบิ่งอยู่แกะให้พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะแล้วเรากินให้พี่น้องเบิ่งนำแต่ว่าเตยบ่ได้แกะบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะนานๆจะมีทีนึงเนาะพี่น้องเบิ่งพี่มอดเอาแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อกับบรรยากาศบ้านนอกเขา บรรยากาศชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนมื้อนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้มาแล้วจ้ะตั้งแต่เมื่อวานนี้มาแล้ว ช่วงบ่ายมาแล้วตั้งแต่ช่วงช่วงเที่ยงช่วงประมาณบ่ายเท่าใดฮึมันฝนตกเมื่อวานนี่แหมประมาณบ่ายกว่าๆนี่แหละเนาะพี่น้องมันตกเมื่อวานเนี่ยแต่พู้นละมาจ้ะเนี่ยเป็นปรอยๆแบบนี้พี่น้องจ๋าเนี่ย เป็นปรอยๆละอองฝนจั่งซี้จ้ะเป็นปรอยๆละอองฝนพี่น้องเอ้ยขาวอากลากจั่งซี้ล่ะแต่เมื่อวานเนี่ยมาจ้ะ ยังบ่เซาอยู่จ้ะเมื่อคืนนี่ก็เบิดคืน ตกบึ้มบั้มบึ้มบั้มเบิดคืนเมื่อคืนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งทางนี้ ทางเก่าย่างออกไปถ่ายนั่นคลิปก็บ่ได้ดอกพี่น้องจ๋าได้ยืนถ่ายแต่อยู่ในอั่นบริเวณนั่นเถิบเจ้าของนี่ล่ะ พี่พอดแล้วย่างไปทางไหนบุพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังทางใดตากฝนอีกบุนี่ นี่ล่ะ เป็นจั่งซี้จ้ะมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้วเด้จ้ะพี่น้องแต่เมื่อคืนนี่ตกแฮงพร้อมเด้ ปลาแต่ก็คือสิออกเบิดสาแล้วล่ะพี่น้องให้มันออกโลดเนาะธรรมชาติบ่ต้องขักต้องขังมันละเอาแบ่งปันกันไปกินผู้ใดมาหาปลาก็ได้อยู่ได้กินกัน แบ่งปันกันไปกินพี่น้องจ๋าเพราะว่าอยู่ในสระก็สิกินบ่ได้เนาะ มันมีตอไม้มีอัน ไม้มันบ่สามารถสิหว่านได้นะพี่น้องหว่านลงไปปลามันก็ไปซ่อนอยู่ใต้ เงือบไม้เบิด ก็สิบ่ได้กินให้มันออกไปแน่ละ แบ่งปันพี่น้องผู้ใดมาหาอยู่หากินก็สิได้กิน ได้ปลาไปกินแน่นอนพี่น้องจ๋าแต่ปลาตัวใหญ่อีหลีแต่ที่ออกหลายก็คือสิเป็นปลาเค็งล่ะค่ะปลาเค็งใหญ่พี่น้อง โอ้ยดอกฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดคืน อากาศดีดี โอ้ย นี่ล่ะค่ะ ภูเขาบ่เห็นเลยเด้อพี่น้องจ๋านั่น ภูเขามิดไปเบิดขาวโอกโลกไปเบิดจ้ะ โอ้ยตกดีตกได้เอาตกมาคักๆพี่น้องจ๋าให้เห็ดได้ออกสิได้ไปหาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเทิงภูเทิงเขากับยายหนุ่ย อะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตาลูกตาลชำแนะ channel นำแน่โอ้ยเว้าก็บ่ถูกต้องขออภัยเด้อพี่น้อง อ่าฝากเพจส้มวัวคำมอดนำแน่ฝากช่องพ่อคำมอดลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องจ๋าช่องต้าวลูกตาล ก็เข้าไปเบิ่งคลิปคอมเมนต์สร้างสรรค์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจ้า โดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้ะพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าชุ่มฉ่ำกันทั่วทุ่งนา